ฮาเลลูยาชินเดคิริยาลบะซันเดคิริยาลบะ ชินเดคิริยาลบะซันเดคิริยาลบะซันเดคิริยาลบะ ซาลาบะซาลาบะชินเดคิริยาลบะซันเดคิริยาลบะ ชินเดคิริยาลบะซันเดคิริยาลบะซันเดคิริยาลบะ ในพระวจนะ ของพระเจ้านะคะในยอห์นบทที่หก ข้อห้าสิบห้า เพราะว่าเนื้อของเราเป็นอาหารแท้ และโลหิตของเราก็เป็นเครื่องดื่มแท้ คนที่กินเนื้อและดื่มโลหิตของเรา คนนั้นก็อยู่ในเรา และเราก็อยู่ในเขา พระบิดาผู้ทรงพระชนอยู่ ทรงใช้เรามา และเรามีชีวิต เพราะพระบิดาอย่างไร คนที่กินเราก็จะมีชีวิตเพราะเราอย่างนั้น ขอพระวิญญาณทรงตรัส และทรงพูดเข้ามาในใจถึงถ้อยคำที่พระเยซูได้ทรงตรัสไว้ พระองค์ปรารถนาจะประทานชีวิตของพระองค์ให้แก่เรา เลือด และเนื้อ หมายถึงชีวิต พระองค์ให้ชีวิตของพระองค์แก่เรา เพื่อเราจะมีชีวิต และเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ นี่คือน้ำพระทัยของพระเจ้า พระองค์ปรารถนาจะให้ชีวิตกับเรา แต่สิ่งที่เราต้องทำ ไม่ใช่เพียงแค่การรับพิธีมหาสนิท แต่คือคือการที่เราเองนั้น เชื่อและยอมรับ และรับด้วยใจของเรา รับด้วยใจยินดี และเราอธิษฐานต่อพระองค์ ว่าขอพระองค์ทรงประทาน ชีวิตของพระองค์ให้แก่เรา พิธีมหาสนิทเป็นเพียงสัญลักษณ์ เพื่อเราจะไม่ลืม ว่าพระเยซูได้ทรงกระทำสิ่งใดไว้ ให้แก่เรา พระองค์ได้ไถ่เรา จากความยากจน จากความตายจากความล้มเหลว พระองค์ได้ไถ่เราแล้วพระองค์จ่ายแล้ว ทุกครั้งที่เรารับพิธีมหาสนิท พระองค์จ่ายราคา ความเจ็บป่วยให้กับเราแล้วเราจึงรับพิธีมหาสนิท ด้วยความเชื่อว่า เราไม่ต้องจ่ายอีกต่อไปแล้ว เราสามารถมีชีวิตใหม่ เราสามารถมีชีวิตในองค์พระเยซูคริสต์ เราสามารถมีชัยชนะ เหนือความล้มเหลว เหนือความตาย ฝ่ายวิญญาณเหนือความตายในทุกรูปแบบ ความตายในความสัมพันธ์ ความตายด้านการเงิน ความตายในจิตใจ ความล้มเหลวความพ่ายแพ้ การเจ็บป่วย เพราะพระเยซู ได้ทรงจ่าย ทรงจ่ายราคาให้กับเราแล้ว เราจึงรับด้วยความเชื่อ และวันนี้ข้าพเจ้าอยากให้ ทุกคนที่ฟังข้าพเจ้าอยู่ รับด้วยความเชื่อ ท่านทิ้งชีวิตเก่าของท่านลง ทิ้งความล้มเหลว ได้รับชีวิตใหม่ พระเยซูทรงพูดชัดเจนว่า พระบิดาผู้ทรงพระชนม์อยู่ทรงใช้เรามา และเรามีชีวิตเพราะพระบิดาฉัน อย่างไร คนที่กินเราก็จะมีชีวิตเพราะเราอย่างนั้น เรามีชีวิต เพราะพระเยซู ผู้ทรงซื้อ ทุกอย่างให้กับเรา เราใจทานด้วยกันนะ ฮาเลลูยา เปิดใจของท่าน และรับความจริง นี่คือความจริงจากสวรรค์ อย่าเชื่อ คำโกหก และอย่ายอมรับคำสาปแช่ง อย่าเปิดใจของท่านรับสิ่งเหล่านั้น อย่าเปิดใจของท่านรับความกลัว อย่าเปิดใจของท่านที่จะเชื่อว่าชีวิตท่านจะต้องล้มเหลวและพ่ายแพ้ อย่ารับสิ่งเหล่านั้นอีกต่อไป เพราะท่านคือบุตร ที่ทรงรัก ท่านมีค่า สาธุการแด่พระเจ้า พระองค์เจ้าค่ะ นี่คือความจริงเราอธิษฐานอยู่บนรากฐานของความจริง และข้าพระองค์อธิษฐานอยู่บนรากฐานของความจริงที่มาจากองค์พระเยซู นอกจากรากฐานนี้แล้ว เราไม่ยอมรับ พระเยซูทรงเป็นศิลา พระเยซูทรงเป็นพระคำ และเรายอมรับ พระคำเรารับชีวิตและข้าพระองค์ขออธิษฐานในเวลานี้ว่า เราทั้งหลายที่นี่ เราขอรับชีวิตของพระเยซูเราขอรับเลือด ที่หมายถึงชีวิต ว่าเราจะมีชีวิต ชีวิตที่ครบบริบูรณ์ ชีวิตที่ต้องไม่ต้องตกอยู่ใน การฟ้องผิดอีกต่อไปชีวิตที่ไม่ต้อง อยู่ภายใต้ความล้มเหลวความพ่ายแพ้ อีกต่อไป ชีวิตที่มีกำลัง ชีวิตที่สามารถทำการดีชีวิตที่สามารถรักคนอื่นได้ ชีวิตที่สามารถให้ได้ด้วยใจกว้างขวาง ชีวิตที่ ทอมใจได้ แม้เคยเป็นคนที่เย่อหยิ่งจองหอง ชีวิตแห่งชัยชนะ ชีวิตที่จะหลุดพ้นจากความเจ็บป่วยความยากจน แต่มี เพื่ออาณาจักร ของพระเจ้า พระเจ้า ถ้าเราไม่มีเลยเราจะรับใช้พระองค์ได้อย่างไร ที่เราเชื่อว่าชีวิตเราต้องยากจน เราจะถวายเพื่องานของพระองค์ได้อย่างไร เราจะทำการดีได้อย่างไร ข้าพระองค์จึงจำเป็นที่จะต้องเชื่อและข้าพระองค์เชื่อ ว่าพระเจ้าจะทรงประทานชีวิตที่ครบบริบูรณ์ให้กับเรา และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนที่ปรารถนาจะมีชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้า เขาจะได้รับการสนับสนุน ไม่ว่าเขาไปที่ไหนไม่ว่าเขาทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พระเจ้าทรงดำริในใจของเขาให้เขาทำเขาจะประสบกับความสำเร็จ เพราะสิ่งนั้นมาจาก การที่เขาเองนั้น ยินยอมต่อพระเจ้าและเขาฟังพระสุรเสียงของพระเจ้าและพระเจ้าทรงตรัสในใจกับเขาว่าให้เขาทำในสิ่งนั้น พระเจ้าจะทรงรับรองและทำให้เขาสำเร็จ ถ้าการงานนั้นไม่ได้มาจากความเย่อหยิ่งไม่ได้ มาจากรากฐานที่เป็นเหมือนกับการสร้างหอบาเบลขึ้นมา การนั้น จะได้รับการอวยพร แต่ถ้าการงานใดๆก็ตามแต่ที่มาจากรากฐาน ค่านิยมความคิดที่เหมือนกับ คนที่มาร่วมกันและสร้างหอบาเบลขึ้นมา เพื่อที่จะประกาศว่าฉันเก่ง ฉันมีสติปัญญาฉันมีความสามารถ สิ่งเหล่านั้นจะถูกทำลาย มันจะพังทลายลง แต่เราทั้งหลายที่นี่ขอรับพระคุณของพระเจ้า พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์อวยพรแก่บรรดาผู้รับใช้ของพระองค์ด้วยเถิด ทุกคนที่เรียกพระองค์ว่าองค์จอมเจ้านายนั่นแหละคือผู้รับใช้ของพระเจ้าไม่ว่าเขาอยู่ในตำแหน่งไหนบทบาทไหนเขาอาจจะไม่ได้ทำงานในคริสตจักรอย่าง ที่มีตำแหน่งมีหน้าที่ แต่เขาติดตามพระเจ้าแล้วเขาบอกว่าชีวิตของเขานี่แหละจะติดตามพระเจ้า เขาจะปฏิบัติรับใช้พระเจ้าในทุกที่ที่เขาอยู่ หากเขา ทำธุรกิจส่วนตัว เขาก็จะทำสิ่งนั้นแล้วเขาจะใช้โอกาสทุกโอกาส ที่เขาจะได้เป็น ตัวแทนของพระเยซู ทำการดี ไม่ว่าเขาทำสิ่งใด สิ่งที่ฉายชัดในชีวิตของเขา คือการที่เขาเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า พระเจ้าข้าลูกขอพระองค์ประทานชีวิต เลือด และเนื้อของพระเยซู เรา รับชีวิต ผ่านชีวิตของพระเยซู ในค่ำคืนนี้ เลือด พี่น้องรับด้วยความเชื่อในขณะนี้ เลือด และเนื้อของพระเยซู รับเลยค่ะรับด้วยความเชื่อ และอธิษฐานตามข้าพเจ้า ลูกขอรับ เลือด และเนื้อของพระเยซู เมื่อพระเยซูทรงมีชีวิตอยู่โดยพระบิดา เราทั้งหลายจะมีชีวิตอยู่โดยพระเยซู เราจะหลุดพ้น จากสิ่งซึ่งชั่วร้ายทั้งหมด เราจะมีชัยชนะ เราจะไม่ตาย ในความสัมพันธ์ ด้านการเงินสุขภาพ เราจะได้รับชีวิตใหม่ คนที่เจ็บป่วยจะหายโรค พี่น้องที่เจ็บป่วยนะคะ ให้ท่านเชื่อว่าท่านจะหายโรค พูดออกมานะคะ ลูกจะหายโรค โดยเลือดและเนื้อของพระเยซู คนที่เจ็บป่วยพูดออกมา ไม่ว่าท่านจะเจ็บป่วยตรงส่วนไหนก็ตามนะ ลูกจะเจ็บลูกจะหายป่วย ความเจ็บป่วยของลูก จะได้รับการรักษา ผ่านเลือด และเนื้อ ของพระเยซู ฮาเลลูยา ขอบพระคุณพระเจ้า ในเวลานั้นสาวกไม่เข้าใจในสิ่งที่พระเยซูทรงพูดทรงตรัส สาวกบอกกับพระเยซูว่า มันยากเกินกว่าที่เขาจะเข้าใจในสิ่งนี้ ว่ามันจะเป็นไปได้ยังไง แต่สิ่งที่พระองค์ทรงตรัสนั้นได้สำเร็จแล้ว ในวันนี้ ผู้ที่โศกเศร้าเอ๋ย จงชื่นชมยินดีเถิด พระเยซูชาวนาซาเรต ทรงเป็นพระเจ้า ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า และสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสทรงสำเร็จแล้วทุกประการ สำเร็จแล้ว สำเร็จและเป็นจริงแล้ว พระเจ้าของเราไม่ใช่พระเจ้าที่ตายไปแล้วไม่ใช่พระเจ้าที่มีเถ้ากระดูก แต่พระเจ้าที่คริสเตียนนมัสการพระเยซูที่เรายกย่อง ยังทรงพระชนม์อยู่ ทรงฟื้นขึ้นมาจากความตาย ทรงมีชัยชนะ เราทั้งหลาย จึงสามารถมีชัยชนะร่วมกับพระองค์ได้ ขอบพระคุณและสรรเสริญพระเจ้า ขอพระองค์เขย่า วิญญาณของเรา ชีวิตของเรา เพื่อบางอย่างจะหลุดออกไป ในนามพระเยซูโดยการเจิมของพระวิญญาณลูกขอประกาศให้สิ่งเก่าๆล่วงไป ความเจ็บป่วยหลุดออกไป จากพวกเขา ในนามพระเยซู ความยากจนหลุดออกไปจากพวกเขาในนามพระเยซู คำสาปแช่งหลุดออกไปจากพวกเขาในนามพระเยซู ความเศร้าโศก จงหลุดออกไปจากพวกเขาในนามพระเยซู ฮาเลลูยา เอเมน พระเจ้าค่ะ เราอธิษฐานต่อพระองค์ด้วยความเชื่อและเราเชื่ออย่างสุดหัวใจว่า พระองค์ทรงทรงฟังคำอธิษฐานของพวกเรา และสิ่งที่เราร้องทูลต่อพระเจ้านี้ มันได้เกิดขึ้นแล้ว เพราะเราอธิษฐานด้วยความเชื่อ วันนี้สิ่งที่เราร้องทูลต่อพระองค์ว่าเราเข้ามาหาพระองค์ พระองค์จะทำอย่างเดียวกันกับที่พระเยซูทรงทำคือ จงเป็นไปตามความเชื่อของเจ้า ฮาเลลูยา ขอพระเกียรติทั้งสิ้นเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน